มาครับคุณผู้ชมสีดำเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 19 ครับรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงคุณผู้ชมครับผมเป็นคนขับกลับมาเองสภาพแบบพร้อมเลยนะครับวันนี้ผมเอาให้คุณผู้ชมดูแบบสดๆเลยนะครับเนี่ยฝุ่นมีให้เห็นเลยมาดูกันนะครับว่ารถสีดำที่เราสนใจเนี่ยสภาพแรกรับมันเป็นยังไงมันน่าใช้ไหมรถมันมีตำหนิอะไรตรงไหนไหมนะครับมันคุ้มไหมกับการที่เราจะซื้อฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 5,900 นะครับและใครซื้อกับผมนะครับคลิปนี้ครับเอาไปเลยครับประกันเครื่องเกียร์1ปี 20,000 โลเข้าศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศนะครับไม่ใช่เข้าอู่เปลี่ยนถ่ายของเหลวก็เปลี่ยนถ่ายอู่อะไรแบบนี้นะฮะเปลี่ยนอะไรนะเชียงกงอะไรเงี้ยไม่เอานะครับเข้าศูนย์โตโยต้าไปเลย1ปี 20,000 โลมีอะไรเข้าไปเปลี่ยนที่ของแท้ที่โตโยต้าได้เลยนะครับสนใจไหมฮะตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบครับรับรองว่างามมาก สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ2ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมฮะบิว Vios มือ2พบกันกับผมบิวประโยชน์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ หลายๆท่านนะครับทักเข้ามาสอบถามผมหา Vios สีดำกันหลายคนเลยนะครับ ตอนนั้นหาไม่ได้เลยเนี่ยจริงๆเนี่ยทุนเดิมก็ต้องบอกว่า Vios สีดำเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างจะหายากอยู่แล้วนะเพราะของผมเนี่ยส่วนมากเป็นรถหน่วยงานหมดเลย 95% เป็นรถหน่วยงานหมดเลยนะครับข้อดีของรถหน่วยงานคืออะไรครับเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลหรือว่าทุก 6 เดือนนะครับตรวจสอบได้ที่มาที่ไปประวัติรถต่างๆนะครับอันนี้คือข้อดีของรถหน่วยงานนะครับแล้วทีเนี้ยกลับกันครับรถหน่วยงานเนี่ยส่วนมากเขาก็ใช้เป็นสีบรอนซ์เงินกันเป็นสีพื้นนะสีขาวมีบ้างประปรายนะครับแต่สีดำนี่คือน้อยมากๆนะครับแต่วันนี้ครับคุณผู้ชมคันข้างหน้าของเราครับมีเข้ามาแล้วฮะ Vios สีดำตัวรองท็อปด้วยนะครับทะเบียนตามนี้เลย8กไก่นหนูฮะ6130นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ผมเป็นคนขับกลับมาเองนะฮะขับนิ่มปกติทั่วไปช่วงลงช่วงล่างยังฟิตปังอยู่สำหรับคันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบรถสีดำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวดูคลิปนี้ต่อให้จบครับผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมนะครับก่อนไปรับชมครับเห็นไหมฮะข้างล่างคลิปนะครับ มีเบอร์โทรติดต่อผมอยู่ใครสนใจกดเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้นะครับยินดีให้บริการนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Vios 1.5 รุ่น Mid คันนี้นะครับ 1.5 รุ่น Mid ตัวรองท็อปปี 2019 ครับเลขไมล์อยู่ประมาณ 114,000 โลนะครับบางคนอาจจะมองว่าอุ๊ยคุณบิวไมล์มันข้ามแสนเลยนะมันจะใช้งานได้ไหมอะไรได้ไหมหลายคนตั้งคำถามอยู่แล้วเนาะพอเป็นรถมือสองนะมันจะยังดีมันจะยังเดิมอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมชี้แจงรายละเอียดให้ในคลิปนี้นะครับในเรื่องของโครงสร้างรถนะครับในเรื่องของสภาพรถเนี่ยเราคัดเกรด A มาอยู่แล้วนะครับรถ ผม คุณผู้ชมลองดูในช่องผมนะ ผมเน้นขายแต่ Vios เลยนะครับ คุณผู้ชมสบายใจได้นะครับ คันไหนที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยแปลว่าผมเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความพร้อมของรถซื้อใช้งานได้ จับได้นะครับ ขอแค่ว่าชอบฟังราคาแล้วโอเค rate ผ่อนโอเค คุยรายละเอียดกันโอเค จัดได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมเกรด A ทุกคันแน่นอน 349,000 ครับ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,900 บาท ผ่อนไม่แพงด้วย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย 349,000 เองนะ ได้รุ่น Mid ตัวรองท็อปไปขับ ไมล์114,000 โลนะครับถามว่าเยอะไหม เอาจริงๆ คุณผู้ชมลองหารเฉลี่ยดูต่อปี รถคันนี้ปี 19 ปัจจุบันปี 25 ตีว่า 6 ปี 6 ปีหารกับ114,000 โลหาร 6 ดู เฉลี่ยแล้วนะครับ คันนี้ปีหนึ่งเนี่ยใช้งานมา 19,000 โลต่อปีเองนะครับ 19,000 โลต่อปีนะ พอเราออกมาหารเฉลี่ยดูเห็นไหมครับว่ามันจะไม่เยอะเนี่ยพอมันรวมกันแล้วเนาะรถมันมีอายุของมันเนาะพอมันรวมกันมันก็ดูเหมือนเยอะแต่จริงๆแล้วต่อปีใช้งานน้อยมาก ใช้งานได้ รถเข้าศูนย์ตลอดเลย ทุกหมื่นโลหรือว่าทุก 6 เดือนผ่านการ maintenance ศูนย์ตลอดนะครับสบายใจได้ ทีนี้เดี๋ยวผมไล่โครงสร้างรถให้ดูในคลิปนี้นะครับ ใครสนใจเบอร์โทรติดต่อหน้าคลิปครับ 0855366287 เบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้ เป็นเบอร์โทรส่วนตัวเป็นไลน์ส่วนตัวผมเอง ติดต่อผมเข้าโดยตรงนะครับ พร้อมกับถ้าใครกังวลนะครับ ใครกังวลเรื่องเลขไมล์เดี๋ยวผมจัดให้ฮะ โปรโมชั่นเอาไปเลยครับ ประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี 20,000 โลเข้าศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศ โอเคไหมครับคุณผู้ชม เคลียร์ให้เลยนะครับเคลียร์ในความกังวลเลย บางคนฟังเลขไมล์แล้วแบบว่าซีเรียสเนี่ยอยากได้ไมล์หลักหมื่นอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งไมล์หลักหมื่นราคามันก็จะแพงขึ้นไปอีกนะ แต่ทีเนี้ยราคา 349,000 เนี่ยฟรีดาวน์เราผ่อน 5,900 นะครับ แต่เอาประกันเครื่องเกียร์ไปเลย 1 ปี 20,000 โลเข้าสู่โตโยต้าฟรีทั่วประเทศ ดีไหมฮะ อ่ะถ้าดีเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สภาพรถสดๆนะครับ ผมขับเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรเลย ผมหยิบมาถ่ายให้ดูกันก่อน เพราะอยากให้เห็นสภาพแรกรับนะครับ อยากให้เห็นว่ารับเข้ามาเนี่ยนะ ผมตรวจรถผมเช็ครถเนี่ยรถไม่ได้มีปัญหารอยบงรอยบุบรอยบุ๋มอะไรมา มาสภาพเดิมๆ เดี๋ยวเรามาล้างขัดสีฉวีวรรณเพิ่มเติมขึ้นให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ฝุ่นเต็มเลย ให้ดูแบบนี้เลยเรียวๆนะครับ จะได้เห็นชัดๆว่า ไม่ได้มีอะไรนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมๆ ไม่มีรอยแตกรายงานอะไร Daytime running light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้ครบถ้วน สีดำคันนี้มีแต่ฝุ่น แทบจะไม่เห็นริ้วรอยในเรื่องของรอยขนแมวเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคดูแลดีนะในเรื่องของรายละเอียดสีผิวพรรณนะครับรอยเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆเนี่ยเห็นไหมฮะเหลี่ยมกระโปรงทั้งหลายนะไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มฝากระโปรงไม่มีรอยสะเก็ดหินเลย นะครับมีแต่ฝุ่นเลยนะครับ ถ้าใครรอได้ผมไม่ว่ากันนะ ใครรอได้หมายถึงว่า อาจจะ รอให้ผมปรับสภาพรถก่อนอะไรก่อน แบบหมายถึงว่าล้างขัดสีแล้วเอามาดูอีกทีนึงอะไรแบบนี้นะครับ รอได้รอผมไม่ว่าอะไร แต่ ถ้า ผมไม่มาถ่ายอีกรอบนึงแปลว่ารถมันติดจองมาแล้วนะครับ ต้องแจ้งแบบนี้ ณปัจจุบันตอนนี้เพชรยนต์ขายล่าสุดนะครับเดือนที่แล้วนะเดือนมกรานะครับเดือนมกราเนี่ยเราขายไป186คัน186คันนะคุณผู้ชมเยอะมากนะครับสำหรับรถยนต์มือสอง186คันรถมันจะไปไวมากรถมันจะเปลี่ยนถ่ายตลอดเพราะฉะนั้นผมเลยรีบเอาแบบนี้มาให้ดูก่อนพี่จะได้เห็นว่ารถเดิมๆไม่ได้มีปัญหาอะไรจะได้ตัดสินใจกันได้นะครับแล้วค่อยดูสภาพพร้อมตั้งขายอีกทีหนึ่งนะครับจับจองกันก่อนแล้วมารอดูอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ารอเลยทีเดียวได้ไหมรอได้แต่อาจจะไม่ได้ กันตามนี้นะพูดกันตรงๆตามนี้เลยนะครับล้อแม็กครับเดิมโรงงาน เป็น two-tone นะขออภัยเป็นรมดำปัดเงานะครับ ดิสเบรกเป็น4ล้อระบบเบรก ABS เสริมแรงเบรก BA กระจายแรงเบรก EBD มีให้ครบหมดเลยยางเป็น Advantage ปี 23 ใช้งานได้นะครับยางคงจะไม่ได้เปลี่ยนให้พูดแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะยางเป็นปี 23 ดอกยางร่องยางเยอะแล้วนะครับแต่แถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้1ปี 20,000 โลนะฮะมีบริการฉุกเฉินให้อีก1ปีด้วยนะครับคุ้มๆเลยเบ้าโช้คซุ้มล้อครับมีฟงมีฝุ่นอยู่เห็นไหมฮะแต่ข้อดีแบบนี้คือดูยังไงครับ ไม่มีคราบน้ำมันอะไร ออกมาให้เห็นเลยอะคุณผู้ชมดูนะครับฝุ่นก็คือฝุ่นจริงๆจังๆเลยนะไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันอะไรแบบให้รอยคราบรอยอะไรให้เห็น นะครับเดิมๆแบบนี้สบายใจได้เหลี่ยมสันตัวรถเนี่ยดูสภาพสดๆยังไม่ได้ขัดสีด้วยเห็นไหม ไม่มีรอยขนมงขนแมวอะไรเหลี่ยมสันเนี่ยคมชัดเส้นตรงไปจนถึงด้านท้ายเลยนะครับประตูไม่มีเผยออกมานี่เอาไว้ที่ดูรถดูกันสดๆนะครับไม่ใช่แบบว่าดูรถปรับสภาพแล้วดูยังไงก็สวยถูกไหมคุณผู้ชมผมล้างขัดสีออกมายังไงก็สวยครับรถมาเดิมๆอยู่แล้วนะครับแต่มันจะมีสักกี่คันที่เราจะได้เห็นสภาพแรกรับแบบนี้นะครับ ดูต่อกระจกมองข้างฮะปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวครับกระจกบานหน้าครับเดิมแท้โตโยต้านะครับแล้วก็ภาษีพรบนะผมต่อให้ครบหมดเลยนะครับมีบริการฉุกเฉินฟรีให้อีก1ปีพร้อมกับประกันเครื่องเกียร์1ปี 20,000 โลเข้าศูนย์โตโยต้าให้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 5,900 คันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วใครชอบสีดำเนี่ย น่าสนใจมากนะครับโตโยต้าแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างใครชอบสีดำรีบโทรมาครับเพราะว่าผมมีคันเดียว สีดำหายากมากมีแค่คันเดียวถ้าใครชอบสีดำนะครับต้องการรถสีดำไว้ใช้อยู่แล้วหาไม่ได้แล้วนะครับราคาแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับ รีบโทรมาคุยรายละเอียดมาจับมาจองนะครับเพราะไม่งั้น ผมไม่รู้จะไปหาที่ไหนให้ ถ้าเป็นสีบอลเงินเนี่ยอย่างข้างหลังเนี่ยสีบอลเงิน เยอะแยะรถหน่วยงานสีบอลเงินนะครับมีให้เลือกก็มาดูเลขไมล์อีกทีนึงถ้าไมล์น้อยก็หายากหน่อยถ้าเอาไมล์แบบนี้ก็มีให้เลือกเลยนะครับแต่คันนี้เป็นสีดำนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชอบอยู่แล้วนะครับรีบติดต่อมานะครับเดี๋ยวมันจะไปก่อนนะพี่นะอ่ะโครงสร้างเดิมๆหัวน็อตเสาบีนะมีฝุ่นให้เห็นนะครับแต่ไม่มีรอยขยับของหัวน็อตแผ่นเพจครับเดิมๆไม่ลอกไม่ถลอกอะไรนะครับนี่น็อตเสาบีเดิมๆหมดเลย นะภายในจะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเบาะหนังแน่นๆแบบนี้จอกลางทัชสกรีนมีให้ QC Part คุณผู้ชมนี่ เรียกว่ารถเข้าศูนย์มาตลอดนะครับ QC พง QC พาร์ทนะครับมีระบุไว้ชัดเจนนะครับสบายใจได้ในการเลือกซื้อรถกับผมบิวเพชรยนต์นะครับบิววีออสมือสองนะคิดถึง Vios คิดถึงบิวเพชรยนต์เท่านั้นนะครับนี่ ขายมาไม่ต่ำกว่าพันคันนะสำหรับ Toyota Vios พี่ๆที่สนใจเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับใครที่สนใจจริงๆนะผมรบกวนนิดนึงนะครับนี่ตะเข็บเป็นอาร์คเดิมๆหมดเลยใครที่สนใจนะครับไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะไม่ต้องคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะครับเพราะว่าพี่คอมเมนต์มาเนี่ยสนใจขอรายละเอียดหน่อยนะครับบางทีคุยกันใน YouTube มันมองไม่เห็นกัน นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าพี่สนใจนะครับเบอร์โทรผมหน้าคลิปไม่ยากเลยถ้าพี่ยังไม่กล้าพูดคุยกันผ่านเสียงนะครับพี่ add ไลน์มาก่อนก็ได้นะครับเบอร์โทรหน้าคลิปเนี่ย 0855366287 เป็นเบอร์โทรก็ได้เป็นเบอร์ไลน์ก็ได้ add ได้เหมือนกันนะครับคุยรายละเอียดกันก่อนก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับด้านหลังเดิมๆสวยๆนะครับตรงนี้มันก็บางทีลูกค้าผมเนี่ย <coughs> ขออภัยคอมเมนต์ใน YouTube กันนะฮะคอมเมนต์ใน YouTube มาแล้วคือแบบไม่ได้ติดต่อกันสักทีหนึ่งนะครับจนรถไปแล้วอย่างเงี้ยนะฮะถึงจะได้ติดต่อกันมาอย่างเงี้ยมันก็เสียดายนะครับนะนี่รอยคีบระบบโรงงานชัดเจนนะครับนี่โครงสร้างรถเดิมๆอ่ะ349,000คุณผู้ชมไมล์อยู่114,000โลนะครับผมพูดตรงไปตรงมานะครับไมล์แสนก็คือไมล์แสนนะครับแต่เฉลี่ยการใช้งานเนี่ยปีละ 19,000นะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับรถเป็นเกรด A โครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับสบายใจได้ผมมีประกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์โตโยต้าให้อีก1ปี 20,000 โล นะครับมันไม่ใช่ประกันเข้าอู่เหมือนทั่วไปนะคุณผู้ชมต้องเข้าใจกันตรงนี้ก่อนนะครับที่ผมให้เนี่ย เข้าศูนย์เลยนะ เข้าศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศนะครับเปลี่ยนถ่ายของศูนย์เลยนะครับเปลี่ยนอารมณ์อะไหล่ของศูนย์เลย ไม่ใช่แบบว่าเข้าอู่เอาอะไหล่เชียงกงมาใส่ให้ไม่ใช่นะฮะอันนี้เข้าศูนย์โตโยต้าไปเลยนะครับสบายใจได้คุ้มค่าคุ้มราคาที่เราจะต้องจ่ายแน่นอน 349,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 5,900 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 5,900 เท่านั้นเดี๋ยวมาดูด้านหลังต่อเดิมไม่เดิมไขฝาท้ายให้ดูเลยไฟท้ายด้านหลังเป็น LED ครับด้านหลังเนี่ยต้องมีการขัดสีใหม่นะเนี่ยมันจะมีรอยฝุ่นเยอะเหมือนจะมีรอยแบบรอยขีดด้วยนะครับเขาเรียกว่ารอยขนแมวนะอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวไปล้างขัดสีกันนะเป็นเรื่องปกติของรถสีดำนะครับใครใช้อยู่น่าจะทราบดีอยู่แล้วหัวน็อตด้านหลังครับเดิมๆนะครับนี่ซีล เล็บจิกเข้า นะครับด้านหลังเดิมๆเลยเนี่ย ฝาทงฝาท้ายสวยงามซีล เล็บจิบเข้านะครับนี่ คานด้านหลังครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่คดไม่งอ สวยงามนะครับ 349,000 คุณผู้ชมดูเม็ดอาร์คด้านหลังเห็นไหมฮะท้ายเดิมๆนะครับนี่เดิมๆเปิดขึ้นมาครับเครื่องมือไม่แรงยางอะไหล่นะฮะมีให้ครบหมดทุกอย่างนะครับซีลนี่ถางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แบบนี้นะครับสองฝั่งเลยนี่ผมแกะให้ดู นะฮะสภาพแรกรับนะครับให้ดูแบบสดๆเรียวๆแบบนี้นะครับใครหาอยู่รีบกันนิดหนึ่ง สำหรับตัวรุ่นมิดสีดำนะครับโอ้โหนี่มีช้อนด้านหลังด้วยนะโอ้โหมีช้อนด้านหลังด้วยนะครับนี่ รถเดิมนะครับเดิมหมดเลยสีน้ำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่เม็ดโอเม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกเม็ดน่าสนใจนะครับในราคา 349,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 5,900 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 114,000 โลนะครับเป็น Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2019 รถหน่วยงานมือเดียวเลยครับมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับเอาไปใช้ได้ยาวๆนะครับซื้อ Vios คุ้มตรงไหนครับซื้อ Vios ตรงคุ้มตรงที่ว่ารถเนี่ยอะไหล่มันถูกนะครับไม่ว่าอนาคตคุณจะเปลี่ยนถ่ายอะไหล่อะไรมันก็แล้วแต่อะไหล่มันถูกถ้าจะไปเข้าอู่อู่ก็ซ่อมเป็นทุกอู่นะครับศูนย์บริการโตโยต้ามีทั่วประเทศอีกต่างหากเนี่ยคุ้มเลยนะครับรถเนี่ยมีความทนทานเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับใครขับ Vios พังคาเท้านี่ผมว่าก็สุดยอดเหมือนกันนะครับเรียกว่า มันทนจริงๆเนี่ย Vios Altis พวกนี้นะครับเนี่ยรอยคีบระบบโรงงานรถเดิมๆครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลย นะสีผิวพงผิวพรรณเบาะด้านหลังแน่นๆไม่มีรอยจงรอยเจิมอะไรนะครับรถหน่วยงานเดิมๆจากป้ายแดงนะพร้อมกับตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก274 จุดนะครับการันตีโครงสร้างธนาคารมาตรวจเองนะครับบริษัทมาตรฐานสากลเข้ามาตรวจรถให้เราเองนะการันตีคุณภาพให้ออกในสัญญาให้ครบถ้วนนะครับเคลียร์ทุกอย่างให้ลงตัวในการซื้อรถทุกวันนี้นะครับต้องบอกแบบนี้ ซื้อเนี่ย รถเนี่ยมันเป็นความสบายใจแล้วคุณผู้ชมทุกวันนี้มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องราคาอย่างเดียวละบางทีแบบว่าลูกค้าผมเจอมาหลายคนแล้วนะฮะบางทีคุณบิวที่เนี่ยถูกกว่ากัน 20,000 พี่เอารถไปเช็คศูนย์ก่อนไหม ไมล์พี่แท้ไหมนะของผมแท้คือแท้ นะครับเช็คได้ทุกอย่างนะฮะบางทีเอาราคาวันนี้ผมเนี่ยที่เนี่ยขายไมล์แบบไมล์หลักหมื่นเองราคาเท่าคุณบิวเลยกันพี่เอารถไปเข้าไปเช็คศูนย์ไหมเขากล้าเช็คให้ไหมพี่ เคลียร์กันไปทีละแผลเลยนะครับของผมเช็คได้ทุกอย่างอยากเช็คอะไรมาเช็คได้เลยนะครับพาช่างเข้ามาดูก็ได้นะนัดเข้ามาเลยพาช่างส่วนตัวเข้ามาดูได้นะครับเช็คได้หมดเลยทุกอย่างนี่เดิมๆนะครับเข้ามาทดลองขับได้นะครับกรุงเทพมีนบุรีศรีไทย68แยก1นะครับแต่ถ้าเกิดพี่ๆต่างจังหวัดนะครับก็ผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่อยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะถ้าไม่สะดวก ถ้าเป็นต่างจังหวัดนะครับเห็นสภาพรถเนี่ยผมถ่ายให้ดูแบบเรียวๆแบบเนี้ยสภาพสดๆแรกรับนะครับจะมีที่ไหนกล้าถ่ายให้ดูแบบนี้ไหมคุณผู้ชม นะจะมีแบบว่าที่ไหนบ้างที่ถ่ายแบบฝุ่นคึกแบบเนี้ยนะครับสตาร์ทเครื่องให้ดูนะเปิดประตูทิ้งไว้ด้วย ทีเดียวติดนะครับเลขไมล์ครับ 114,000 โลถามว่าเยอะไหมผมมองว่ากลางๆนะครับรถ6ปีเฉลี่ยการใช้งานปีละ 19,000 โล มาตรฐานสากลนะคุณผู้ชมรถยนต์มือ2เนี่ยมาตรฐานสากลรถยนต์ไม่ควรวิ่งเกินปีละ 30,000 โลแต่คันนี้วิ่งปีละ 19,000 โล นะครับเคลียร์ให้เลยนะครับรถประวัติศูนย์หมดเลยเนี่ย QC Part การเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องของเหลวเนี่ยมีให้เห็นหมดชัดเจนทุกอย่างจอกลางทัชสกรีนมีให้ในเรื่องของกล้องถอยความพร้อมทุกอย่างชัดเจน นะครับสนใจทำยังไงครับเบอร์โทรหน้าคลิปเลยฮะหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ 0855366287 ผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายครับเดี๋ยวผมดูแลให้ส่วนตัวเลยนะครับนี่ Air Auto นะครับเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 สปีดนะครับซื้อกับผมนะครับผมแถมให้นะครับประกันเครื่องเกียร์1ปี 20,000 โลเข้าศูนย์โตโยต้านะครับนะนี่เดิมๆรถเดิมๆหมดเลยคอนโซลไม่มีรอยเจาะทะลุอะไร นะครับชี้แจงชี้ไขรถให้ดูชัดเจนหมดทุกอย่างนะครับเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ถ้าจัดไฟแนนซ์เลือกธนาคารที่ดีที่สุดให้กับอาชีพของเรากับเครดิตของเรานะครับเพื่อให้ได้ดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ 2.79% ครับถ้าประวัติเครดิตดีนะครับเอาไปเลย 2.39% นะครับชอบแบบไหนบอกผมได้จะผ่อนนานจะผ่อนแบบหมดไวนะครับติดต่อได้พูดคุยกันได้โดยตรงเบอร์โทรหน้าคลิปครับเดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปต่อที่หน้าห้องเครื่องกันนะครับเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับ4สูบแถวเรียง DOHC ขนาด 1,500 cc 1.5 ลิตร 108 แรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สมานะรถหน่วยงานเนี่ยเขาออกในเอกสารชัดเจนอยู่แล้วนะครับในเล่มในสัญญาต่างๆนะครับคลายกังวลได้นะครับ Vios ของผมทุกคันไม่ติดแก๊สคันไหนติดผมแจ้งนะครับแต่ไม่มีแล้วนะฮะไม่มีแล้วนะครับเพราะเมื่อก่อนมีอยู่คันหนึ่งปี 12 13 นี่แหละนะครับติดแก๊สมาก็แจ้งลูกค้าลูกค้าก็ซื้อไปสบายใจก็ไม่เห็นมีปัญหากลับมานะครับแต่รถพวกนี้รถหน่วยงานไม่ติดแก๊สอยู่แล้วนะครับสบายใจได้นะครับสบายใจได้นะเครื่องยนต์เดิมๆครับเนี่ยหน้าห้องเครื่องมีฟงมีฝุ่นให้ดูเห็นๆเลยไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมเห็นไหมครับ นี่คือข้อดีที่ผมมาถ่ายคลิปให้ดูแบบนี้นะฮะมันจะได้เห็นว่าสภาพแรกรับนะครับสภาพรถเราเนี่ยที่เราจะซื้อเนี่ยที่เราสนใจเนี่ยสภาพแรกรับมันเป็นยังไงมันไม่ได้บุบไม่ได้หมุมมานะโช้คไม่ได้แตกมานะเครื่องไม่ได้เยิ้มมานะครับมาเดิมๆแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราล้างขัดสีฉวีวรรณดูแล maintenance เพิ่มเติมให้มันก็ 100% เข้าไปกับเดิมอีกนะครับเนี่ยเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆสติกเกอร์มอกเดิมๆน็อตคานน็อตแก้มเดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับนี่เดิมๆหมดเลย เนี่ยน็อตฝาโปร่งเห็นไหมฮะฝาโปร่งข้างหน้าเนี่ย เดิมๆเลยนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ตรงนี้ฝุ่นบังนิดนึงนะครับคานหน้าเดิมครับส่วนโค้งส่วนเว้ารูกลมๆคมๆไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวนะครับเดิมๆหมดทุกอย่าง นะครับ เนี่ยมีฟงมีฝุ่นดูกันแบบชัดเจนนะผมเป็นคนที่แบบว่าชัดเจนนะครับขายก็คือขายชัดเจนนะซื้อขายกันแบบสบายใจนะครับไม่มีแบบว่าเอ้ยเอารถไปมีปัญหากลับมาอย่างเงี้ยนะครับให้ผมพูดตรงๆเลยนะผมก็ขี้เกียจดูแลเหมือนกันเอาแบบกันเองเลยนะครับผมขายผมต้องการเคลียร์ให้จบทุกอย่างนะครับรถทุกอย่างต้องพร้อม 100% นะครับเพราะผมก็ไม่อยากที่จะมีปัญหากับลูกค้าเหมือนกัน นะครับเคลียร์กันง่ายๆลงตัวแบบนี้คุยกันตรงๆครับคุยกันแบบ ซื้อขายกันแบบสบายใจอะพี่มันไม่ใช่แค่ว่าคำหวานเนาะหวานแบบโปรยปลายถึงเวลาทำไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ ไม่นิยมแบบนี้นะครับใครสนใจซื้อขายกันกับผมทักเข้ามาครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเจ้าคันสีดำคันนี้ไว้ด้วยฮะ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2019 ครับเลขไมล์อยู่ที่ 114,000 โลเฉลี่ยการใช้งานครับปีละ 19,000 โลใช้งานได้ครับซื้อได้นะใครดูคลิปไม่ละเอียดย้อนกลับไปดูอีกรอบนึงผมไล่โครงสร้างให้ดูหมดแล้วนะครับชัดเจนทุกอย่างนะครับ 349,000 บาทนะครับราคานี้เลยฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,900 บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครสนใจเบอร์โทรหน้าคลิปครับ 536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์รายละเอียดการซื้อสดได้หมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ